นี่ดูเสน่ห์การจับปากกาดูเซ็กซี่เซ็กซี่เล็บดำด้วยเป็นไง
ควรตีนะจริง
เอา นี่หน้ามันแดงหรือหน้ามันค้ำจนดำไปหมดแล้วนะ
มันดัง
มีเสน่ห์เนี่ยมีเสน่ห์ที่ปลายผมแตก นี่ผมมันไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ย
โอ้ไม่นานคนถึงไม่มีให้แก้
สัญญาพี่จะมีน้องแค่คนเดียว เมียนงเมียน้อยพี่จะไม่เอาเลย นะเพราะถ้าพี่เอาน้องคงไม่มีใครกล้าเอาพี่อีกต่อเลย เราจะรักกันไปจนวันเดินชิมาดิโต ชิมาดิคาชิมาดิโตโคดิโคดิคาคาดิคาดิคู เพลงเนี่ยพี่แต่งมาจากใจมันแปลว่าฉันจะรักเธอจนวันตาย แม้ว่าวันใดฉันก็จะรักเธอเออเหอะเออเหอะ เป๊ะเฮ้ย มองตา เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม เห็นใจ กันไหม ฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมันนานแล้วไหม
ไม่ได้
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ มึงมองกูสิเละ